มาป่า <laughs> อีกแล้วล่ะพี่น้องวันหยุดก็คิดฮอดตาป่า แม่ก็มาพ้ออันนี้คัตเตอร์แลนด์ดอกนี้งามงามจ้ะเบิ่งแน่ ดอกเดียวได้นี่จ้ะ งามคัก เบิ่งแน่ โอ้ยโอ้ย งามจ้ะดอกบักใหญ่เลยเบิ่ง มาพ้อเห็ดเผิง เบิ่งแน่ล่ะ โอ้ย ดอกบักงามเลยเบิ่งแน่ล่ะ โอ้ยเพิ่นกำลังออกนี่ อือ นี่ สองดอกนี่ดอกหนึ่งเบิ่งแน่ล่ะ โอ้ยเพิ่นน่ะ โอ้ยโชคดีขนาด อืม ใส่ตะกร้า อืมพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า นี่ คันยูวันมึงเนี่ยกำลังเกิด เฮ้ย มึงเนี่ยล่ะ เฮ้ยนี่ ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่อีก นี่ ดอกหนึ่ง นี่สองดอกละ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ อุ้ยดอกงามๆเลย นี่ สามดอก ตัดขาก่อน นี่ดอกหนึ่ง เฮ้ยเห็ดคันยูวันกำลังออก นี่ ตัวนี้แม่นบ่นี่ บ่แม่น เกือบไม่ยางเลยนี่ อือมันอยู่ใต้หญ้ามอดนี่ สี่ดอกจ้ะ โอ้ยนั่นดอกนึง พี่น้องนี่ดอกนึงเห็นบ่นั่นนั่นนั่น นี่ นี่ โอ้ย ดอกยางงามเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ เกือบย่างกายล่ะ วันนั้นดอกนึง นี่จ้าดอกนึงนี่ อืม ไอ้สายมีอีกป่ะ อืม เอ็งนี่พ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอก ไอ้ยางหาอีกก่อนเพิ่นกำลังเกิดนี่ต้องเบิ่ง เพิ่นเบิ่งดีๆเพิ่นพ่นเพิ่งพ่นหญ้ามอดมาเนาะ คันอย่าเบิ่งบ่ดีนี่ยางกายเพิ่นได้นี่ มื้อนี้อากาศครึมๆเนาะบ่แดดมันก็เลย ย่างไวบ่ได้เด้บ่เห็นดอกเห็ด นี่ไปตัดขาก่อนจ้ะ ตัดขาก่อน พ่อเห็ดพี่น้อง เห็ดเพิง นี่ล่ะ กำลังเกิดนี่เบิ้ง โอ้หลายดอกอยู่นี่ นี่ดอกนึง อันนี้หอยมาลักกิน กะพี่อีกมีอีกได้พี่น้องมึงเนี่ย มันกำลังเกิดนี่มีดอกนึงนี่ล่ะ อืม เฮ้ย เก็บก่อน นี่ดอกนึง ใจมีอีกวะ มีสองดอกเออสองดอกนี่ นี่ เออนี่ ดอกยางงามเลย โอ้ยฝาแฝดฝาแฝด อือ งามคัก ใช่ละมีอีกวะ เห็นไหมกำลังเกิด มันกำลังเกิดโอ้นี่อุ้ยสองดอกนี่สองดอกอุ้ย ยางงามเลย
เออมองหันเขาพอมันสูงออกไหมน้องแม่
นี่ ปลาเห็ดคานิวัลบางเนี่ยล่ะ
อุ้ยยาตะฟินคุณทิตายาตะฟินบิเยิน
นี่
มาชูอะไรกุด
นี่ นี่จ้ะ โอ้ย
อุ้ยน้องแม่
ดอกงามๆนี่
ก็เดี๋ยวสอนดีค่ะ
นี่ ใช่ละเห็นดอกหน่อยๆนึงอยู่ว่างหัน
ทิตาบิเยิน
นี่
Oj!
แด่แด่บิเยินทิตา
อันนี้ อุ้ยดอกหน่อย
Det är jättestora.
Ja, där ja.
เออ
อืม
Ja.
น่าเอ่อคันยูเอ่อคันตะเรนดาบตานี่คันโกพลักกะ
Ja.
นี่ฮัตตะดะ มาเก็บโมนี่กันพี่น้อง นี่ล่ะ กำลังออกเห็ดเพิงหวาน
พ่อบ่นี่ หาขึ้นไปข้างคุณหรือไป
ยัง นี่ดอกหนึ่ง
Var då någonstans mig?
อ่านี่ดอกหนึ่ง
Nej.
เยอะ
Nej. Var?
อืม
Där.
นี่ดอกนี้แม่งโอ้ย อันนี้เอาได้อยู่เอาได้อยู่ดอกนี่ อันนี้ดอกหนึ่งนี่ โอ้ยนี่ อืม นี่ หลายสองกลุ่มพี่น้องเอ้ยสองกลุ่มนี่พ่อเลยเบิ้ง ตัดขาก่อน พออีกดอกหนึงแล้วพี่น้อง คาร์ดิวัน ดอกยางงามเลย เครื่องบินเก่าเขาเอามาเฮ็ดโรงแรม ไกลๆออรันดา ไกลสนามบิน